สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 28 ตุลาคมแล้วนะครับผม เป็นวันที่ 13 ของ โปรเจกต์การเขียนเพลงในวันนี้นะผมก็ EP 3 ของโปรเจกต์นี้ก็เพิ่ง อัปโหลดขึ้นไปเมื่อช่วงหัวค่ำของวันนี้นะครับผม เร็วเนาะเหลืออีก 4 วันนะครับผม ก็ จะจบแล้วนะครับผม สำหรับในเรื่องของการเขียน เรา ที่บอกไว้นะครับผมที่พูดไว้ว่า จะเขียนอีกหนึ่งท่อนนะเพื่อให้ เที่ยวกับต้นมันดูต่อเนื่องแล้วก็ สวยงามขึ้นนะครับผม เดี๋ยววันนี้มาเริ่มกันเลยครับ ไปครับ ตรงเนี้ยมันก็เหมือนจะเป็น ท่อน verse อีกท่อนหนึ่งนะครับผม คล้ายๆท่อนแรก ทีนี้ ผมก็ยังไม่ได้นึกถึงทำนองที่เป็นจริงเป็นจังของท่อน verse แรกขึ้นมา ก็จะเขียน ไปประมาณหนึ่งก่อน แล้วเดี๋ยวพอถึงเวลาที่เรียบเรียงจริงๆเราอาจจะมีการ เอามา เรียกว่า แก้ไขบ้างนิดหน่อยขัดเกลาคำบางคำ ขัดเกลาบางส่วนให้มันเข้าที่เข้าทาง โอเคครับ และนี่นะผมคือสิ่งที่ผมจะเขียน ในวันนี้ครับผม มาครับ โอเค ประมาณนี้ นะครับผม แล้วเจอกันใหม่ วันพรุ่งนี้นะครับผมวันนี้ ไปแล้วครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 29 ตุลาคมนะครับผม ที่จริงมันมาเลยวันที่ 29 มาแล้วเนาะนี่มันเลยเที่ยงคืนมาแล้วเนาะ พอดีเพิ่งกลับมาจากทำงานเล่นดนตรีครับผม เดี๋ยววันนี้ขอรวบตึงเลยเนาะ เพราะว่าเดี๋ยว ตี 5:30ต้องตื่นมาเตรียมตัวไปงานตอนเช้าต่อนะครับผมก็ ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวเขียนเลยท่อนนี้คิดไว้แล้วนะครับผมว่าจะเขียนอะไร วันนี้เอาสั้นๆเลยไปครับ เสร็จแล้วครับพรุ่งนี้เจอกันสวัสดีครับ สวัสดีครับผมวันนี้วันที่30ตุลาคมนะครับผม เป็นวันที่15นะครับผมของโปรเจกต์นี้แล้ว ก็เดี๋ยววันนี้ เขียน1บรรทัดนะครับผม แล้วก็พรุ่งนี้อีก1บรรทัดก็จะ จบโปรเจกต์นี้แล้วนะครับผมก็ เร็วเหมือนกันนะ ช่วงเวลา16วัน2สัปดาห์ได้นะ ก็ ถามว่าได้อะไรบ้าง อย่างแรกเลยได้เขียน แต่ได้เพลงไหมยังไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับแต่ว่าได้เขียนแน่นอน แล้วก็ อย่างที่สองที่ได้แน่ๆเลยคือ ได้ฝึกความรับผิดชอบตัวเองนะครับผมให้ ต้องกระตุ้นตัวเองให้มาทำทุกวันทุกวันนะครับ อย่างนั้น challenge นี้มันจะไม่สำเร็จ ในส่วนของวันนี้ก็คิดไว้แล้วนะผมว่าจะเขียนอะไรนะครับผมใน บรรทัดก่อนสุดท้ายนะครับผมก็ไปเลยครับไปเขียนพร้อมกันเลยไป ก็ในเมื่อมันเป็นท่อนที่ต่อเนื่องมาจาก ท่อนฮุกแล้วก็เหมือนเป็นอีก verse หนึ่งนะครับ ผมก็เลย จะพยายามจับต้นชนปลาย ให้จังหวะการเขียนการพูดหรือจำนวนพยางค์คำมันใกล้เคียงกับ บรรทัดที่เราเคยเขียนไว้ในตอนแรกคือไอ้บรรทัดที่3นะครับผมก็ประมาณนี้ครับผม เรียบร้อยครับเจอกันพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันสวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้วันที่31ตุลานะครับผม วันสุดท้ายแล้ว ก็ วันนี้ก็ประมาณ 4 โมงเย็นนะครับผม ก่อนจะออกไปทำงาน เดี๋ยวเสร็จตรงนี้ก็จะอาบน้ำแต่งตัวไปเล่นดนตรีนะครับ มาถึงบรรทัดสุดท้ายของ โปรเจกต์นี้กันแล้วนะครับ ทุกอย่างมันเป็นเส้นเรื่องที่ อ่านแล้วก็คือโอเคมันรวบรวมได้ นะครับแล้วก็สิ่งที่คิดเอาไว้ ในวันนี้ที่จะเขียนลงไปพอเอามารวมกับสิ่งที่เขียนไปแล้วก็ ผมก็โอเคกับมัน นะครับ ตั้งแต่วันแรกนะผมที่เริ่มทำโปรเจกต์นี้จนถึงวันนี้นะครับที่จะเขียนบรรทัดสุดท้ายลงไปนะครับผม สรุปแล้วถามว่าผมได้อะไรจาก โปรเจกต์นี้บ้างนะครับผม อย่างที่บอกไปเมื่อวานนะครับผมว่าได้เขียน ใช่ครับอย่างหนึ่ง ส่วนจะได้เพลงหรือไม่อันนี้ก็ยังไม่รู้แต่ว่า สิ่งที่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า มันเป็นตัวช่วยครับผม ช่วยให้เรา มีระเบียบวินัยกับตัวเองมากขึ้นคือ ในวันที่เราขี้เกียจในวันที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะพักเราอยากจะหยุดแต่ว่า มันจะมี เขาเรียกว่า กระตุ้นตรงนี้ขึ้นมาตรงนี้มันเป็นตัวกระตุ้นให้เรา บอกว่าเอ้ยต้องทำนะต้องทำให้ครบทำให้จบนะ อีกอย่างหนึ่งที่ผมได้มาจากการเขียนเพลงครั้งนี้คือว่า คำว่าเดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยทำ อะไรเงี้ยไอ้พวกเนี้ยมันเป็นเหมือน อุปสรรคชิ้นใหญ่ที่ทำให้เราทำอะไรแล้วเราก็สำเร็จยากไปซะทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวค่อยทำก็ได้ เฮ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้ คือ สรุปแล้วการถ้าเราจะทำผมไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ก็คือ เราต้องทำไปเลย ลงมือทำครับมันก็คือสุดท้ายมันก็ประมาณว่าjust do it เท่านั้นเอง เพื่อที่จะแบบว่าให้ทุกอย่างมาเริ่มต้นทำแล้วก็ทำมันให้สำเร็จ อย่ารอที่จะทำแล้วก็ทำให้สำเร็จ หลังจากเสร็จวันนี้ที่ผมเขียนวันนี้จบปุ๊บ ก็จะอยู่ในช่วงขั้นตอนของการเอาไป process ต่อแล้วผมก็จะเอาทั้งหมดที่ผมเขียนในนี้ นะครับผม ไปเรียงไปเรียบเรียง อาจจะ แต่งคำบางคำนิดหน่อย อาจจะมีการตกแต่งคำนิดนึงให้มันดู คล้องจองกันมากขึ้นให้มันดูเหมาะสมกันมากขึ้นจากที่มันเขียนไป วันละนิดวันละหน่อยแล้วมันอาจจะ ดูไม่เป็นระบบเดียวกันอะไรเงี้ยก็เสร็จจากตรงนั้นก็ จะเข้าสู่ ขั้นตอนการทำดนตรีการ เรียบเรียงเป็นเพลงแล้วก็ เมื่อเสร็จแล้วเนี่ยก็จะได้เอามาลงให้ได้ฟังกันนะครับผม เพื่อจะได้เห็นว่า สุดท้ายแล้วสิ่งที่เราติดตามกันมาทุก EP เนี่ยมัน ออกมาเป็นยังไงนะครับผม เรามา เขียนบรรทัดสุดท้ายของเรากันครับวันนี้ ก็หลักการเดิมเลยครับ ในวันนี้ก็คือผม จะจับจุดบรรทัดที่4ที่ผมเขียนไว้เพราะว่ามัน ผมคิดว่ามันคงจะเป็นท่อนเดียวกันนะครับผม ตั้งใจจะให้มันเป็นท่อนที่จะมีทำนองเดียวกัน กับท่อนแรกผมก็จะ จับ จังหวะการออกเสียงจับใจความการเขียน หรือบางส่วนของบรรทัดที่4เนี่ยให้มันมาอยู่ในบรรทัดนี้ นะครับผมก็ประมาณนั้น ไปครับ จบแล้วนะครับผมกับการเขียนเพลงทั้งหมด วันละ1บรรทัด จนจบเพลง จากวันแรก จนมาถึงวันนี้ ก็ครบแล้วสำหรับ1เพลงนะครับผม ก็หลังจากนี้ ในส่วนของการ เรียบเรียงเป็นบทเพลงเรียบเรียงดนตรีนะผมก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดต ก็จะมาอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันมาตั้งแต่ EP แรกนะครับผม ตั้งแต่วันแรก ขอบคุณทุกท่านที่ เป็นกำลังใจให้ในการทำโปรเจกต์นี้แล้วก็โปรเจกต์อื่นๆด้วยนะครับผม ขอบคุณผู้ชมทุกท่านขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม ขอบคุณทุกท่านที่กดถูกใจในทุกๆคลิป ทุกๆคำถามทุกๆคำแนะนำนะครับผมที่ ได้พูดคุยกันไว้ นะไม่ว่าจะช่องทางใดก็แล้วแต่ วันนี้ ลาไปก่อน พบกันใหม่ ในคลิปต่อๆไปวันนี้สวัสดีครับ